พี่ศักดิ์สตูลกำชับแล้วครับน้ำเงินครับยกนี้ต้องละเอียดกว่าเดิมครับเดินเข้าหาครับรุ่งกิจ เจอแข้งขวายกบังได้ เดินเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับยกที่3ครับน้ำหมิงครับ
แม่มวยประสบการณ์เยอะ ไม่เยอะจะตั้งรับและโต้ได้ด้วยนะครับวันนี้อุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับโดยคุณเบนนคร 099-178-9900 และกาแฟสอ muaythai ด้วย เอา วันนี้ทั้ง CP นะครับทั้งไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิแล้วก็โตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกนี้นี่ดูว่าเริ่มจะสืบเท้าถี่ขึ้นครับรุ่งกิจอยู่ห่างไม่ได้ครับซุปเปอร์เล็กนี่โอ้โหนี่ครับ แกเตะแล้วมีถีบด้วยครับเพื่อไม่ให้รุ่งกิจนี่ได้โต้อ้าววงในตีจับได้จับล็อกได้ตีได้ไหมตีอ้าวล็อกได้ล็อกได้มาแต่ว่าดูครับจังหวะชิงสอดแขนของซุปเปอร์เล็กครับ
ไม่ยืนคุยแล้วนะครับโอ้ถ้ายืนคุยนี่ภาษาคนจะนะสงขลาบอกโอ้โหต่อเช้าแจ้งเลยครับคุยกันไม่รู้เรื่องครับวงในอย่างเดียวครับติดตัวครับนี่คือแผนของรุ่งกิจนะครับเดินเข้าหาครับขยับขยับเข้าไปครับเดี๋ยวดูครับว่าซุปเปอร์เล็กที่เรือเวทีจาก5ยกไปประมาณปีกว่าๆน่าจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับขยับครับรุ่งกิจครับขยับต่อไม่ต้องรอครับ แต่ว่าจังหวะนี้ยังตีไม่ได้ครับกรรมการยงศักดิ์ ณ สงขลาจับแยกครับ
แม่เป็นนักมวยที่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยสุดๆถ้าจะแพ้ก็ต้องหมดแรง พูดถึงว่าชั่วโมงกระดูกนี่โอ้โหพูดถึงว่ามหาวิทยาลัยแล้วอะลูกกิจแค่มัธยมนะครับเอา ยัง แม่จรัสพาเททิ้ง
โอ้โหคู่นี้นี่ใช้แรงกันเยอะเลยนะครับยกนี้ ซุปเปอร์เล็กก็ยังชกนี่ครับนี่ครับแข้งขวาอ้าวรุ่งกิจขึ้น โดนขวาขามาเกี่ยวไม่ล้มด้วยครับรุ่งกิจก็ยังชวนทะเลาะอยู่ครับในวัยเกือบ20กำลังสดกำลังห้าวครับขยับมาอย่าช้านะครับถ้าช้าเมื่อไหร่นี่ซุปเปอร์เล็กออกก่อนเลยครับ
เป็นนักมวยที่ดูแล้วชกง่ายนะครับแต่ว่าใครต่อยแล้วชกโคตรยากเลยอ่ะ เป็นนักมวยที่มีทั้งนอกทั้งในด้วยเนี่ยดูดิเตะและถีบกันด้วยนะครับ
รุ่งกิจบอกว่าน้ำหมิงอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะติดตัวแล้วครับรุ่งกิจครับ เดี๋ยวดูความแรงครับนี่แค่ยกที่3ปลายๆครับเดี๋ยวดูครับ ของจริงจะฉายเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ความจริงเริ่มปรากฏครับเดินเข้าหาขยับเข้าไปครับรุ่งกิจครับ ใหญ่กว่า
muaythai 5 ยกจะต้องเป็นพระเอกทุก5ยกนะครับถึงจะได้รับการชูมือจะมาเก่ง1 2 3แล้ว4 5เป็นผู้ร้ายไม่ได้นะครับ
เอา ต้องลุ้นแรงแล้ว ลูกหินต้องบี้แล้วนะครับ อยู่ห่างไม่ได้แกออกแข้งอัตโนมัติเลยอ่ะและตีนขวาแกแม่นด้วยนะครับซูเปอร์เล็กดูดิแกตั้งกำแพงขวาไว้ด้วยมวยขวาแต่ตั้งกำแพงขวาไว้ด้วยหมดยก
ดาวครับผลิตภัณฑ์นมเมจิตามกันต่อครับยกที่4คู่เอกในศึกเพชรยินดีซุปเปอร์เล็กกับรุ่งกิจครับ
เหตุผลเดียวครับหายใจแล้วต้นคอเท่านั้นครับและถ้าคิดช้าทำช้าโดนซุปเปอร์เล็กเก็บกินหมดครับวงในรัดได้แต่แหมยังตีไม่ได้ครับตีไม่ได้กรรมการยงศักดิ์ณสงขลาครับจับแยกออกมาครับรุ่งกิจเดินต่อพยายามต่อนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนนั่นแหละครับหมายถึงความสำเร็จเอาตีขวาได้ครับแต่ว่าซุปเปอร์เล็กก็ตีคืนเหมือนกันครับ
ดูดิเป็นนักมวยดูดิพาเทจะล้มก็ไม่ล้มอ่ะ ดูดิประสบแม่ลูกนี้ได้นะแม่กระชากไม่ล้มนะครับ โอ้รุ่งกิจแกก็เพียรจริงๆเลยร่างกายแกดีมาก
ยกนี้ดูว่ารุ่งกิจนี่จะชวนรุ่นพี่ทะเลาะในแล้วครับเพราะว่าวงนอกดูเสียเปรียบต้องลื้อเจ้ามาก่อนนี่สมัยเป็นดาวรุ่งนี่หัวไปก่อนครับตี5ยกตียันเช้าตียันหว่างครับต้องลื้อหน่อยครับลื้อหน่อย
พอทำท่าจะเดินติดวงในนี่ดูว่าสถานการณ์นี่เริ่มจะตื้นขึ้นมาแล้วครับ เดินเข้าหาต่อครับอ้าวเททิ้งเข้าไปครับเททิ้งลงไปนะครับรุ่งกิจครับเดินเข้าหาครับ เดินเข้าไปครับค่อยๆลำเลียงเกมครับหมายวงในแหละ
อย่าหอบนะอย่าหอบนะซุปเปอร์เล็กอย่าหอบให้เห็นนะ แม่แกก็ ทำไม่ยังไม่ชัดยังไม่ชัด
ทำได้แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องนะครับรุ่งกิจ เชื่อว่าแฟนมวยทางหน้าจอ True4U ตอนนี้นี่โอ้โห มาไม่กล้าลุกไปไหนเลยครับเอ้าแข้งขวาครับเดินเข้ามามีหมัดวงในจับได้ตีได้ไหมตีได้ไหมตียังตีได้อยู่แต่ว่ามันใกล้ไปนิดนึงไงครับมันเลยไม่ชัดเจนกรรมการยงศักดิ์เลยก็ต้องแยกก่อนครับ
ก็ซุปเปอร์เล็กก็ไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับ แล้วก็มีแทงสวนคืนไปครับเดินเข้าไปเจอแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กครับวงใน โอ้โหรัดไว้แบบนี้ครับ
แม่นักมวยรุ่นหลังๆนะครับ ต้องดูแบบเหมือนกันนะ ซุปเปอร์เล็กเนี่ย ดูดิประสบการณ์แกเยอะตีนหน้าตีนหลังแกตั้งกำแพงไว้หมดอ่ะ ดูดิมีหักคอมาหิงสาอีกโอ้โห ประสบการณ์ล้วนๆจริงๆนะครับซุปเปอร์เล็ก
กระตุกลูกนี้ตัวเล็กกระตุกตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห เดินต่อครับความพยายามอยู่ที่ไหนครับความสำเร็จมันจะอยู่ละแวกแถวนั้นแหละครับ รุ่งกิจพรุ่งนี้เป็นเจ้าบ่าววันนี้คว้าชัยได้ไหม มาดูเข้าในครับโอ้โหซุปเปอร์เล็กตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับ
เดินเข้าหาต่อแล้วครับ ค่อยๆตั้งลำเข้าไปครับ เจอแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กครับรุ่งกิจ ขยับขยับเนี่ยโอ้โหดูครับ พอเจอลูกจุกจิกเข้าไปนี่แม่ ได้ไม่ได้โอ้จังหวะนี้ยังไม่ได้ครับหมดยกหมัดหรือว่าศอกของรุ่งกิจเท่านั้นครับ แต่ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเอง ไม่ได้ยอมให้เป็นเป้านิ่งอะครับ มาซ้ายล้วงลำตัวครับรุ่งกิจ เจอขวาติดเบรกเดินเข้าไปครับเนี่ยพอจะต่อย ได้ทีเดียวครับแกจับเลยครับ
ล็อกได้จังหวะนี้ล็อกได้ตีได้ครับแต่ว่ามันยังไม่ต่อเนื่องครับมันตีตีหยุดหยุดจังหวะที่ซุปเปอร์เล็กนี่แม่พอโดนเสียเปรียบนี่เขารู้เลยครับว่าต้องแก้ลูกไหนพอโดนจับเสียเปรียบครับน้าหมิง
อ้าว ดูดิตีนขวาแกอัตโนมัติจริงๆเลย สั้นๆแล้วก็เตะได้ด้วยนะครับ แล้วก็กาดไม่ตก เนี่ยดูดิขยับไม่เนี่ยหลอก เนี่ยเข้าใกล้ แม่แกถ่วงเวลาด้วยนะ ประสบการณ์นี่ต้องนักมวยใหม่ๆต้องเอาไปเรียนรู้เลยนะครับซุปเปอร์เล็ก
ดูการยืนมวยครับ ยืนมวยดูนิ่งดูแน่นครับซุปเปอร์เล็ก โอ้โหจับไปจับมานี่แม่ไม่รู้ว่าใครจับใครแล้วอะครับ เหลือเวลาอีกเกือบ2 นาทีนะครับให้รุ่งกิจได้ลุ้นครับ คงจะต้องฝากความหวังไว้ที่หมัดกระศอกแล้วครับถ้าตีนี่ไม่รู้ตีถึงเช้าไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าครับ
ดูดิ
ประหนึ่งว่าชกไปด้วยแล้วก็เดาใจคู่ต่อสู้ไปด้วยครับคืออ่านเก่งนะครับแล้วก็ตัวเองก็มองข้ามช็อตครับซุปเปอร์เล็กครับ โอ้โหภาคที่3ครับมวยคู่นี้ครับ ออกลูกนี้เลยครับ
นี่นะครับอุปกรณ์ muaythai วันนี้ก็ต้องเลือกถึงอุปกรณ์ไฟเตอร์นะครับโดยคุณเมธนคร 0991789900 นะครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะครับประธานกรรมการบริษัท TPI โพลีนพาวเวอร์จำกัดมหาชนครับ เครื่องดื่มโปร150มีวิตามิน B3 B6 B12 นะครับเครื่องดื่มโปรไวต้าเติมความสดชื่นมีชีวิตชีวาให้กับตัวคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับเวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลืออีก1 นาทีครับคู่เอกในรายการศึกมหกรรมรวมพลคนชนะศึกเพชรยินดีครับ วันนี้ขนทีมงานชุดใหญ่ครับแล้วก็คู่มวยดีๆครับมาจัดกันที่สนามแข่งนกเขาชวาหวังดีที่ชนะสงขลาครับ
ไม่รู้ว่าสุดท้ายท้ายสุดแบบไหนนะครับแต่เชื่อว่าความสดความแรงของรุ่งกิจแม้ว่าจะแพ้ไฟนี้แต่ก็ไม่เสียของครับแพ้สุดยอดนักมวยอย่างซุปเปอร์เล็กครับ ช่วงนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ดูกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการอีกสักครั้งนะครับ สุดท้ายท้ายสุดไม่มีปัญหานะครับตามภาพทางสายตาเป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะครับ ทีมงานพี่ยิงทุกท่านลาไปเลยนะครับขอบพระคุณทุกการติดตาม